นี่ครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ พามาชมบริเวณปลายสายนะครับของระบบน้ำของเรานะครับ ระยะห่างจากตรงนี้นะครับ ไปจนถึงเครื่องสูบน้ำที่อยู่บริเวณกลางสวนนะครับ ระยะทางประมาณ เก้าสิบ เมตรนะครับ เก้าสิบ เมตรนะครับนะครับ แล้วมาดูความแรงกันนะครับ หัวสปริงเกอร์ของเราเป็นหัวแบบใบบัวนะครับ สั่งซื้อได้ทางออนไลน์ทั่วไปนะครับ หัวละไม่กี่บาทนะครับ สี่ห้า บาท หก บาทแค่นั้นเองนะครับ มีแบบทองเหลืองนะครับ และแบบพลาสติกธรรมดาก็เลือกใช้นะครับ ผมใช้แบบธรรมดาก็พอนะครับนะครับ แล้วก็มาดูความแรงนะครับ เห็นไหมครับ ความแรงครอบคลุมพื้นที่เลยนะครับ การวางท่อของเรานะครับ เดินท่อ สาม นิ้วตรงกลาง แล้วก็ซอยออกมานะครับ ซ้ายขวาทุกท่อนที่ห้านะครับ ทุก ห้า ท่อน ทุก ห้า ท่อนเราซอยออกมาเป็นท่อนิ้วครึ่งนะครับ ราคาท่อนิ้วครึ่งกับท่อหนึ่งนิ้วก็พอๆกันสูสีนะกันนะครับ ทีนี้มาดูความแรงเห็นไหมครับนี่ขึ้นมาสี่หุนแบบนี้ครับ